ครับก็วันนี้ก็มาอัดคลิปก่อนส่งงานกันอีกแล้วครับ วันนี้มีส่งอยู่4เจ้าครับวันนี้มี เริ่มจากตัวนี้ก่อนนะครับ อันนี้ power 1,200 วัตต์ครับหม้อ4คอครับเดี๋ยวเรื่องราคาเดี๋ยวค่อยว่ากันตัวนี้ครับ ตอนนี้จะเป็นหน้าใหม่ทั้งหมดครับ วันนี้มีเจ้าไหนบ้างครับเดี๋ยวจะไล่ทีละเจ้านะครับ เริ่มต้นจากตัวนี้ก่อนนะครับตัวนี้ 1,200 วัตต์ครับ อันนี้ส่งลูกค้าจังหวัดมหาสารคามครับ แล้วก็ไอตัวนี้ 1,200 วัตต์ส่งลูกค้าจังหวัดพิษณุโลกครับ แล้วก็ปลั๊กไฟส่งลูกค้าราชบุรีครับ พอดีวันนั้นทำไม่ทันเลยมาเลื่อนส่งวันนี้ครับ ปรี่คอส3ทาง อันนี้ไม่รู้ว่าส่งเจ้าไหนนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมขอดู ก่อนว่าลืมดูว่าส่งเจ้าไหนแป๊บนึง อ๋อ ปรี่คอสตัวนี้ส่งลูกค้าจังหวัดชลบุรีนะครับ ก็ปรี่คอสก็ตัวละ 3,500 ครับ ตัวนี้เป็น 1,200 วัตต์หม้อ4คอครับ ตัวนี้หม้อลูกใหญ่นะครับเป็นหนามากเลยทองแดงเต็มไปหมดครับ แน่นๆเลยนะครับ 1,200 วัตต์นะครับถ้าใครต้องการ 1,200 วัตต์หม้อ4คอเงี้ยนะครับราคาก็จะต่างกันกับตัว EI เนี่ยครับ ตัวนี้ราคา 6,800 บาทครับ 1,200 ตัวนี้แล้วก็ ตัว 4 คอนี้ เพิ่มอีก 400 นะครับ ถ้าใครจะสั่งแบบนี้ก็ได้เพิ่มอีก 400 จากเดิมเป็น 6,800 ครับ ตอนนี้งานก็ยังติดค้างอยู่หลายเจ้านะครับ แต่ก็จะพยายามเคลียร์ให้หมดอาทิตย์นี้นะครับ ถ้าไหนสนใจก็ติดต่อสอบถามได้ครับ เบอร์โทร 0617518672 ย้ำอีกทีนะครับ เบอร์ผมมีเบอร์เดียวนะครับ 0617518672 ครับ เดี๋ยวให้ดูงานที่กำลังจะขึ้นกันอยู่นะครับ ก็ยัง เนี่ยปรี่คอสนะครับยังทำไม่เสร็จครับ ก็มี อันนี้ตัว 4,000 วัตต์นะครับกำลังทำโมดูลกันอยู่ครับ ก็มี 4,000 วัตต์แล้วก็ 1,200 วัตต์ แล้วก็ 600 วัตต์ครับ ก็มีปรี่คอส 3 ทางอีก 2 ตัวแล้วก็ปรี่คอส 4 ทางอีก 1 ตัวครับ สนใจตัวไหนติดต่อสอบถามได้ครับ ตอนนี้งานก็ไม่รอนานเท่าไหร่แล้วครับ ก็คือผมจะพยายามเร่งให้สุดๆเลยครับให้ทันใจลูกค้านะครับ <laughs> ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ